มีเวลาสเปรย์น้ำใส่ด้วยเพราะว่ามันจะเคลือบเหมือนเม็ดพริกไทยเป็นแป้งขาวๆนะเขาจะใส่สารอาหารเราสามารถเนี่ยมันจะเป็นกลมๆสีขาวกดลงไปในฟองน้ำได้เลยแล้วก็ไว้ที่มืด3 6แต่เช้าเย็นเราต้องไปสเปรย์น้ำเขา เพราะว่าถ้าแห้งเกินไปเขาก็จะไม่พ้นมาจากไอตัวสารเคลือบที่เป็นพริกไทย
อ๋อถ้าเครื่องไม่ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมพี่กดลงได้เลย
ไม่ต้องค่ะกดลงได้เลยแต่ไว้ที่มืด2 คืนแต่คุณต้องสเปรย์น้ำเช้าเย็นทุกวัน ถ้าแห้งเกินไปมันไม่แตกมันไม่งอก
อืมมันจะเป็นเหมือนเม็ดพริกไทย
เหมือนเม็ดพริกไทยแต่มันเคลือบเม็ดตัวนี้อยู่ทีนี้ตากแล้วนะทีนี้พอเราตากแล้วทำอย่างที่บิงโกบอกต้องรักษาระดับน้ำให้มีครึ่งหนึ่งทุกวันถ้าวันไหนแดดแรงน้ำจะระเหยออกไปเร็วนะคะเพราะว่า 1-2 วันรากจะทะลุลงด้านล่างนะคะรากเขาจะเดิน1 คืนเนี่ยรากเขาจะเดินประมาณ5 มิลถึง1 เซนนะเพื่อถามว่ารากทะลุเพื่ออะไรมีใบ2ใบคือต้นไม้ต้องการสารอาหารเพิ่มและรากยาวเพื่อไปหาอาหารข้างล่าง อันนี้คืออายุ10 วัน อันนี้คืออายุ10 วันเดี๋ยวพอทุกคนไปตากแดดจะมีใบที่2ขึ้นมาเป็นใบเลี้ยงแบบต้นอย่างนี้นะมีใบเลี้ยง2ใบอันนี้คือมีใบที่3นะเดี๋ยวพี่โกเดินให้ดู แล้วรากจะแทงลงข้างล่างอันนี้อายุประมาณ10 วันนะคะที่เพาะเมื่อวันไหนนะวันเสาร์หรือวันเสาร์ที่แล้วที่ทำให้ดูประมาณนี้นะคะจะอยู่แบบ อันนี้คือยืดนะค่ะเดี๋ยวเดินไปดูยกนู่นยกไม่ถ่ายก็ได้เดี๋ยวให้ดู รากจะอยู่ด้านล่างนะคะยกดูก็ได้นะ อันนี้คือ8-9 วันแล้วรากจะเยอะแต่ถ้าเล็กๆก็จะมีรากเส้นเดี่ยวรากจะลงข้างล่างรากจะลงข้างล่างนะคะ
ไอ้ที่บอกว่ายืดนี่สังเกตยังไงลำต้นมันยืด
ใช่ถ้าไม่ยืดคือต้องชิดอย่างนี้เลยค่ะอันนี้คือยืดอันนี้ตอนแรกอะออกมาสวยแล้วพอสาม
ถ้าใบชิดกันคือไม่ยืด
ชิดฟองน้ำเท่าที่สุดแต่ถามว่าเนี้ยยืดมากไหมก็ยังอยู่ได้แต่ถามว่าถ้ายืดตั้งแต่เด็กคืออะไรถั่วงอกค่ะเห็นถั่วงอกที่เรากินก็คือถ้ายืดตั้งแต่เด็กมันจะเป็นยืดยาว เป็นต้นถั่วงอกตั้งแต่เด็กนั่นคืออาการยืดเพาะใหม่ดีกว่าแต่อันนี้3 วันแรกมีแดดบางต้นก็ยังประคองตัวเองอยู่ได้ บางต้น
ที่บ้านแดดออกบ่อยมาก
ฮะ
ที่บ้านแดดออกนี่ตอนเช้าใช่แต่ตอนเย็นฝนตก มันหมอก
ได้ตอนเย็น
ก็ดีได้แดดตอนเช้า
แต่พอเกิน 12 วันรากจะแตก
ตอนเย็นฝนจะตกทุกวันที่บ้าน
อืม อืมทางใต้มันก็เป็นอย่างนี้
ใช่มันไม่ได้ง่าย
เดี๋ยวเริ่ม10 วันคงให้ปุ๋ยแล้วแหละคงให้ปุ๋ยแล้วแหละเพราะ10 วัน เริ่มอยากกินอาหารแล้วไง
10 วันนี้นับจาก วันที่เอาเข้าตู้เย็น
10 วัน10 วัน
หรือว่าวันที่ลงปลูก
เดี๋ยวก็ต้องถามเขาไง10 วันของเขาคืออะไร
ไป ดูหลังร้านมายังคะ
ยัง
สิบ ถามเลย10 วันเมื่อกี้นี้นับจากวันที่ว่า
ที่เพาะ
ตั้งแต่เราหยอดนี่แหละค่ะประมาณนี้อายุประมาณ9
หยอดเลย
ถึง 10 วัน
ไม่ได้นับตอนบ่มใช่ไหม
บิโกจะนับวันที่ลงฟองน้ำเป็นหลักถามว่าผักถ้าส่วนใหญ่บางคนบอกว่าทฤษฎีแย้งว่าลงฟองน้ำเป็นหลักแตกต่างกันแค่วันถึง2 วันไม่มีผลเท่าไหร่ค่ะไม่มีผลต่อผักเท่าไหร่นะคะ ผักสลัดเนี่ยอายุเก็บเกี่ยวหลักๆอยู่ที่ 45 วันนะ ผักสลัดอายุเก็บเกี่ยว แต่เราสามารถกินได้ตั้งแต่หลัง 30 วัน ถ้าได้ไซส์ได้ขนาดนะ แล้วก็อยู่ได้ไม่เกิน 50 แต่บางสายพันธุ์กว่าจะโตเต็มที่ 50 วัน เช่นฟิลเล่ผักกาดแก้ว จะอยู่จนถึง 50 วันถึงจะออกผักกาดแก้วฟิลเล่ไม่เหมาะกับการปลูกกรุงเทพ เพราะว่าอากาศไม่เย็นนะผักสลัดเราต้องเข้าใจนะคะว่าเขาเป็นผักเมืองหนาวที่มาอยู่ในเมืองไทยที่เขาโตเพราะว่าเขาชอบแดดแต่ไม่ได้ชอบอุณหภูมิร้อนแบบบ้านเรา หน้าที่จะเหมาะสมกับการปลูกผักสลัดที่สุดก็คือบ้านเราหน้าหนาวนี่แหละค่ะ โตไว อากาศเย็นอากาศต่ำกว่า 25 แสงพอบางที 30 วันเนี่ยไซส์1ขีดกว่าแล้วนะคะ อันที่เห็นตรงนี้ข้างหน้าทุกคนคือ 40 วัน 40 วันที่บิงโกปลูกประมาณ คอร์สวันที่2 กันยาที่ลงไลฟ์เนี่ยรุ่นนี้คือวันที่ 2 กันยาแบบไม่มีแดดมา 1 เดือน ทรงก็จะไม่สวยอย่างนี้นะนี่ 40 วันนะไซส์นี้แบบไม่มีแดดนะ Red Oak ตัวนี้แบบไม่มีแดดยืด อันนี้คือยืดของบิงโกละยืดนะคะ แล้วก็เมล็ดผักไทย มันจะอยากสูง เดี๋ยวบ่ายจะไปดู แล้วก็ใครอยากจะเพาะผักไทยเป็นเมล็ดกลมๆ ผักไทยดียังไง เม็ดถูกโคตรโคตร เม็ดหนึ่ง100 เม็ด10 สตางค์เอาง่ายๆไม่ได้1 บาทนะ100 เม็ดตกแค่10 สตางค์บางสายพันธุ์นะ แต่ถ้าเป็นเคลจะแพง ผักไทยไม่ถามว่าบ่มแล้วลงได้เลยไหม ลงได้เลย แต่ข้อเสียของผักไทย กินปุ๋ยเยอะกว่าผักสลัด3 เท่าตัว2 ถึง 3 เท่าตัวนะ
อันนี้ยืด
เนี่ยยืดค่ะ
อืม
ใช่ต้นจะสูงขึ้นเพราะเขายืด
นี่กินโอ๊กเหรอครับ
เล็กกิโนค่ะยืด เนี่ยคือไม่ได้แดดแล้วก็มีการยืดแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้
อ๋อยืดยาวเลย
ทีนี้เรานะกำลัง
ที่บ้านกำลังจะยืด
เอายัง
เอาอย่างเอา
พร้อมทีนี้พอเราตากแดดได้วันที่ 5 มันจะเริ่มมีใบที่ 3 ขึ้นมาตรงกลาง เป็นเล็กๆ ก็คือเขาเรียกว่าใบแท้ใบที่ 3 จะขึ้นมาระหว่าง2ใบเลี้ยง เราจะเริ่มเติมปุ๋ยครั้งแรก นะ เราจะเริ่มเติมปุ๋ยครั้งแรก ประมาณ 5 วันนะไม่ง่ายเฉพาะแบบบิงโกนะ ประมาณ 5 วันจะเริ่มเติมปุ๋ย มันจะมีใบเลี้ยงใบแท้ตรงกลางเล็กๆ ถ้าใครยังไม่เข้าใจไปตามในช่อง YouTube ไปดูในโพสต์เก่าจะเห็นอยู่ว่าซูมแล้วมันเป็นยังไงเล็กๆนะคะ มันจะติ่งนึงอ่ะ เป็นเหมือนติ่งเล็กๆขึ้นมาเป็นแหลมๆนั่นคือใบแท้ คุณจะเติมแดดตอนเช้าก็ได้ เติมตอนเย็นก็ได้ ได้แดดไหมพี่ พอไหม พอไหมแสง ตรงนู้นเก้าอี้พอไหมเดี๋ยวให้แฟนไปตั้งให้ให้พี่หลงไปตั้งให้
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์แบบ
พูดแหลก
อยากจะไลฟ์อยู่หรอก
ต้องใช้คำว่าแตก
ไม่ได้อัดวิดีโอไม่ได้เอาอะไรมาจด
เดี๋ยว ไม่ได้อัดให้อัดไว้แล้วนี่ไง
รวมแล้วไปที่3 คือ 5 วันประมาณ5 วัน
ใช่ประมาณ5วันจะงอกถ้านับ
ญาติช้า
ที่เอาลงไลน์
ทฤษฎีถ้าเรา
แล้ว
กลุ่มเลย
ใครแย้ง
เราก็เติมปุ๋ย
เอาคุณแก้ม
ใช่ถ้าใครแย้งเราว่าผักเรา 5วันจริงไหม
ไม่ได้เอาอะไรมาจดต้องอยู่ในหัวสมอง
บอกเลยว่า 5-7 วันตามทฤษฎีหยอดเมล็ดถูกไหมคะแต่เราอะ เป็นมือโปรเราทำให้มันงอกก่อนแล้วค่อยหยอดทีหลังเราจะได้ดูง่ายๆก็เท่ากับประมาณผักเราจะอายุประมาณ 5-7 วันไม่ต่างกันนะต่างกันแค่2วันเราก็นับของเราว่าผักเรา1วันถ้าใครถามผักกี่วัน 1-2 วันถ้าเราบอกเขาอย่างนี้เหมือนมิงโกจะบอกเวลาใครถามว่าผักกี่วันมิงโกจะตอบ 10-11 12-13 ก็คือมันจะห่างกันแค่ไล่เลี่ยแค่วันนึงใครอยากจะนับวันลงฟองน้ำก็ได้ใครอยากจะนับวันที่มันงอกวันแรกก็ได้แต่มันจะห่างกันไม่เท่าไหร่ตามทฤษฎีเนาะเสร็จแล้ววันที่5เราจะเริ่มเติมปุ๋ย AB ที่เราเลือกใช้แล้วแต่ใครเลือกใช้เจ้าไหนอันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยใครชอบเจ้าไหนเหมาะเจ้าไหนมีปุ๋ยอันนี้คือปุ๋ยแบบน้ำเหมือนที่บิงโกบอกนะคะเราจะเริ่มเติม 1.5 ถึง 2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเวลาเราจะเติมปุ๋ยให้ผักสลัด เนี่ยภาชนะที่ควรใช้ก็คือ ซื้อมาถ้าไม่มีทำไง ขวดน้ำดื่มเซเว่นอีเลฟเว่น1ลิตรเราก็ซื้อมากรอกน้ำได้1ลิตรใช้ได้เหมือนกันถ้าไม่มีบีกเกอร์นะคะไอตัวนี้ถ้าจะใช้ขวดเล็กมัน600 ml มันจะวัดยากแต่ถ้าไปหาน้ำสิงน้ำอะไรที่เป็น1ลิตรเราก็จะขวดหนึ่งได้1ลิตรพอดีเราก็ไม่ต้องซื้ออันนี้ซื้อขวดอันนั้นมาได้กินน้ำด้วยได้ขวดไว้ใช้1ลิตรด้วยนะแต่ถ้ามีก็ดีเอาไว้ใช้ตอนอื่นๆแต่อย่างราคาตัวนี้45 บาทถูก 2.5 ลิตร เป็นพลาสติกนะมันจะมีบอก นะคะเวลาเราเลี้ยงน้อยทำยังไง เลี้ยงน้อยถาดเดียวเติมแค่วันละครึ่งลิตรเราก็เปลี่ยน step จากเราเคยเติม2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรใช่ไหมเราตวงน้ำครึ่งลิตรเติมปุ๋ยอย่างละ1 ซีซี ลดเลเวลลงมาค่ะลดเคยเติม1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเราก็เปลี่ยนเป็น500ต่อปุ๋ย1 ซีซี หรือจะผสมไว้1ลิตรก็ได้แต่ไม่ควรเกิน3วันเก็บไว้ได้ไม่เกิน3วันในการมาเติมนะคะไม่ควรเกิน3วันแล้วปุ๋ยต้องเก็บไว้ในที่ร่มไม่โดนแสงสว่างนะไม่โดนแสงแดดนะ
ไม่รออะไรเลย
เสร็จแล้ว อันนี้คือปุ๋ยน้ำใครเคยซื้อไปใช้แล้วมั่งใครเคยมีแล้วมั่งในนี้มี2คนมีสีแดงใช่ไหมคะหรือสีเหลือง
อะไร
สีแดงที่บอกก็คือจะทนค่า pH อันนี้ของปุ๋ยลุงขาวที่เขาเพิ่งลงอันนี้ปุ๋ยอาจารย์เอกลักษณ์นะของอาจารย์เอกลักษณ์นะคะเดี๋ยวนี้เราจะจับฉลากแจก10ชุด แล้วเดี๋ยวปุ๋ยอาจารย์เอกลักษณ์นี่อันนี้ขายเดี๋ยวมีขายชุดละ40 บาทครึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยววางตรงนี้ เดี๋ยวนี้แจกไปนะคะ แล้วก็พอเราตากผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมปุ๋ยละถ้าใครจะในอนาคตจะปลูกเกินรอบละ10กล่องขึ้นไปนะคะเราจะต้องใช้ปุ๋ยแห้งค่ะว่าปุ๋ยแห้งดียังไง ถูกกว่า เวลาเราสั่งซื้อปุ๋ยแห้งส่งมา5ลิตร10ลิตรไปเป็นผสมเป็นแม่ ปุ๋ย ราคาจัดส่งถูก 300 ถึง 350 บาท ประมาณนี้รวมค่าจัดส่ง ทุกคนก็จะได้ปุ๋ยแห้งมาผสมเป็นหัวแม่ปุ๋ยน้ำแบบนี้สามารถเก็บไว้ได้นาน 1 ปี นะคะ เก็บไว้ได้นาน 1 ปีนะคะ
เขาบอกมันถ้าอยู่ในร่มนะ
เดี๋ยวเราจะมาผสมปุ๋ยกัน
ปุ๋ยห้ามโดนแดดนะ โดนแดดเนี่ยมันจะเสื่อม
เดี๋ยวนี้ใครจะเอาไปได้ ยังไม่ได้หยอด
เราจะออกมาต้องมีมาผสมกับน้ำอีกที
เนี่ยอย่างละ 5
แต่เราฉีกใส่กล่องไปเลย
เดี๋ยวเอาไปครับ
อ่ะ